สวัสดีท่านผู้ชมที่น่าฮักทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาทำแกงหยวกกล้วยใส่ไก่บ้าน ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ลำที่สุดของคนเหนือหรือว่าคนล้านนา ก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีทำก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปแกง เราจะต้องเอาวุ้นเส้นมาแจ้น้ำกันก่อน แต่ถ้าใครบ่มีเวลาก็ใจ๊เป็นเส้นสดก็ได้ วันนี้เราจะคั่วน้ำพริกแกงแบบบ่ใจ๊น้ำมัน แต่ถ้าใครจะใจ๊น้ำมันก็ได้ ก็แล้วแต่ความชอบ น้ำพริกที่เฮาคั่วก็จะเป็นน้ำพริกแกงอ่อมที่ทำคลิปก่อนหน้านั้น พอคั่วจนมีกลิ่นหอมแล้วก็ใส่ไก่ที่เฮาสับไว้ลงไป แล้วก็คั่วนะครับ คั่วหรือว่าผัดให้มันเข้ากันกับน้ำพริกแกง เฮาจะคั่วไก่หื้อหมอกมันยาว หรือว่าสะดุ้ง แล้วก็ก้อยใส่น้ำ สำหรับไก่บ้านหรือว่าไก่พื้นเมือง มันจะมีความเหนียว เฮาจะต้องใส่น้ำลงไปนักๆ หน่อย ใส่ลงไปแล้วก็โกนให้มันเข้ากัน แล้วก็เอาฝาหม้อมาปิดไว้ ระหว่างที่รอไก่เปื่อยนะครับ เฮาจะมาหั่นหยวกกล้วย หยวกกล้วยที่เฮาจะเอามาแกง ก็ขอแนะนำหื้อใจ๊ต้นกล้วยที่มันมีเหลม มันก็จะเป็นยอดที่โผล่มาอันเดียวอันนะ ตางบ้านก็จะฮ้องว่าเหลม แต่บ้านอื่นนี่เปิ้นฮ้องว่าอย่างใดก็บ่ฮู้ และก็ตัดเอาตังเก๊าหรือว่าด้านโคนเอามาแกงเท่านั้น ส่วนตรงปลายเฮาจะบ่เอามาแกงนะครับ เพราะมันจะมีใบตอง พอผ่าเสร็จแล้วก็เอามาล้างน้ำทำความสะอาด แล้วก็เอาใยมันออก พอล้างเสร็จเฮาก็จะมาเปิดฝาหม้อผ่อว่าไก่มันสุกมันเปื่อยหรือยัง เฮาก็ใช้เวลาในการแกงมาประมาณ 30 นาทีแล้วนะครับ ถ้ามันเปื่อยแล้วก็เอาหยวกกล้วยเข้าใส่ ใส่ลงไปแล้วก็โกนให้มันเข้ากัน ถ้ารู้สึกว่าน้ำมันน้อยนะครับ ก็เอาน้ำเติมลงไปให้สักหน่อย อันนี้ก็ลักเอาน้ำใส่ลงไปหน่อยนะครับ ระหว่างที่รอหยวกสุกนะครับ เฮาก็จะมาหั่นผักกัน ก็จะมีต้นหอมผักป้อม หรือว่าต้นหอมผักชี แล้วก็ใบบักคูด ใบบักคูดนี่เฮาก็จะฉีกเอา การฉีกก็แล้วแต่เลยนะครับ ใผจะฉีกตีนน้อยก็ได้ ตีนใหญ่ก็ได้ ก็แล้วแต่ ฉีกเสร็จเฮาก็จะมาผ่อวุ้นเส้น วุ้นเส้นก็ใก้เรียบร้อย คำว่าใก้ในภาษากลางก็คือการอืดตั๋วนั่นเองนะครับ เฮาก็จะเอามาตัดหื้อมันยาวมอกปอแฮปอดี บ่ต้องเอายาวปะล้ำปะเหลือ ตัดเสร็จก็ปิ๊กมาผ่อหม้อแกงนะครับ เฮาก็จะปรุงรสกัน ใส่ผงคอแห้งกาถ้วยแดง ใส่นักลำนัก ใส่น้อยลำน้อย ตามด้วยรสดี แล้วก็ใส่เกลือลงไปเหียหน้อย แล้วก็ใส่ใบบักคูดที่เฮาฉีกไว้ใส่ลงไป แล้วก็โกนให้มันเข้ากัน แล้วก็รอจนน้ำเดือด เฮาถึงจะมาจิมว่ารสชาติจะเป็นอย่างใด ใผมักอย่างใด ขาดอะหยังก็เติม สูตรนี้เฮาจะบ่ใส่แฮนะครับ แต่ถ้าใผมักก็ใส่ลงไปก็ได้ แล้วก็ตักหยวกกล้วยมาหยิกผ่อว่ามันเปื่อยหรือยัง ถ้าเปื่อยแล้วก็ใส่วุ้นเส้น ใส่ลงไปแล้วก็โกนให้มันเข้ากัน อย่างที่บอกไปนะครับ เมนูนี้ถ้าทำจะต้องใส่น้ำนักๆ ใส่ลงไปได้สักกำ มันก็จะดูดน้ำแกง มันจะทำให้น้ำมันแห้ง นี่ขนาดลักใส่ไปสองรอบแล้วนะครับ น้ำก็ยังแห้งอยู่ สุกแล้วก็ปิดแก๊ส โรยด้วยต้นหอมผักป้อม หรือว่าต้นหอมผักชี แล้วก็โกนให้มันเข้ากัน หน้าตาน่ากินขนาด กลิ่นนี่บ่ต้องอู้ถึงนะครับ หอมหอม เสร็จแล้วก็เอามาตักใส่ถ้วย กินกับข้าวนึ่งข้าวหุงฮ้อนๆ นี่นะ สุดยอดแต๊ๆ สำหรับใครที่ตำน้ำพริกแกงบ่จ้าง ก็เข้าไปดูคลิปแกงอ่อมไก่เลยนะครับ วิธีการตำก็บอกในคลิปเรียบร้อย ก็จะใจ๊น้ำพริกแกงสูตรเดียวกัน ผ่อเต๊อะ สีมันตึงจัดจ้านแต๊ๆ มาครับ มากินข้าวด้วยกัน แกงหยวกกล้วยใส่ไก่เมือง หรือว่าไก่บ้าน ถ้าใผใค่อยากกิน หรือว่าอยากทานเมนูนี้แล้วทำบ่เป็น ก็เข้าไปทำตามคลิปได้เลยนะครับ